คือทาไปแล้วนะคะเราก็ตื่นขึ้นมาเหมือนนอนไปแล้ว100 วันน่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องจีสีดงแคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวครีมดังใน TikTok นะคะ ซึ่งเราก็ไปตามล่าหาซื้อมานะคะ จนเราได้มานะคะก็คือครีม Cute Press ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็น Night Cream นะคะ ตัวนี้นะ คือแบบตอนแรกอะนึกว่ารีวิวใน TikTok ที่แบบว่า เฮ้ยมันจะดีจริงไหมวะนะคะ พอเราทาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เราก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ยคือมันดีมาก รู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ หน้านุ่มมาก จริงๆ อันนี้ไม่ทอร์นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ อันนี้ไม่ได้โดนจ้างด้วยนะ คือมันใช้ดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใสๆแบบนี้นะคะ ทำเหมือน beauty blogger นะคะ เนี่ย เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมคือดีมาก ใสมาก เนี่ย แล้วก็ทาก่อนนอนนะคะเพื่อนๆ ทาลงไปบน เบ้าหน้าของเรา ทา เบาๆนะจ๊ะ คือแบบมันดีมาก คือทาไปแล้วนะคะ เราก็ตื่นขึ้นมาเหมือนนอนไปแล้ว100 วันน่ะ เขาให้อะไรบ้างเดี๋ยวขออ่านให้ฟังนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเจลหน้าใสนะคะ ทาก่อนนอนนะคะ ผิวก็จะเด้งฟูแล้วก็อิ่มน้ำเสมือนนอนเต็มอิ่มมาแล้ว8 ชั่วโมงนะคะ เลิศไปล่ะ ตามนั้นแหละ เนี่ยทำแล้วหน้าก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ คือแบบ ฉ่ำวาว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 เหมือนสาวเกาหลีนะจ๊ะ คือแบบหน้าดีจริงนะคะ ใครที่ใช้อยู่ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าเฮ้ยมันดียังไงมันดีขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวจะอ่านสรรพคุณให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะหลังจากที่ทาไปแล้วนะคะ เจลนะคะจะมีความบำรุงเข้มข้นที่ช่วยบำรุงผิวและล็อกความสดชื่นยาวนานถึง10 ชั่วโมง
ค่ะ
อุดมไปด้วยฮาโลสและไฮยาลูโรนิกนะคะ และมีโสมนะคะที่บำรุงให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะจ๊ะ อุ้ยทำให้หน้าเปล่งปลั่งภายในชั่วข้ามคืน อันนี้จริง คือแบบว่าทาปุ๊บตื่นขึ้นมาคือแบบมันจะรู้สึกว่าหน้าฟูอ่ะ หน้าดีอะค่ะ มันจะรู้สึกถึงความนุ่มนิ่ม แล้วดูสิ ครีมซึมเข้าไปแล้วนะคะ แป๊บเดียวครีมก็จะซึมเข้าไปกับผิวหน้าเรานะคะ ซึมเข้าไปแล้วแต่หนังหน้าเราก็จะมีความฉ่ำวาวอยู่นะคะ มันดีจริงๆ ทาก่อนนอนใช่ไหมคะ แต่ดิฉันด้วยความที่แบบว่าชอบมากนะคะ ฉันก็ทาก่อนนอน และก็ทาก่อนแต่งหน้านะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับมันบำรุงทั้งวันนะคะ มันทำให้หน้าฟูหน้าดีหน้าเด้งมาก แล้วก็รูขุมขน ดูรูขุมขนดิฉันค่ะ มันหายไปอะค่ะ มันเล็กลงนะคะ คือมันดีอะค่ะ อันนี้ ทุกคนต้องไปหาซื้อใช้นะคะ อยู่ที่ 7-11 นะคะ ราคา 39 บาทนะคะ อันนี้ไม่ได้จ้างนะคะ ดีจริงนะคะ ดีจริง CG รีวิวนะจ๊ะ เพื่อนคนไหนที่เป็นสิวหรือหน้าแบบ คนที่แบบไม่ค่อยได้นอนอยากหาครีมบำรุงนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ถ้าหาซื้อที่เซเว่นไม่ได้นะคะ แนะนำไปที่ช็อป Cute Press นะคะ น่าจะมีนะคะ เขาทำซองออกมาราคา 39 บาท ไปหาซื้อใช้นะคะ โอเค มารีวิวแค่นี้ค่ะ ของดีบอกต่อนะคะ เจอใน TikTok นะคะ ใครที่ใช้อยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย